นี่ทุกคนวันนี้กบทำผัดกะเพราเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ คือทุกคนเชื่อไหมว่ากบอะทำกับข้าวบ่อยมาก แต่ไม่มีเวลาเข้าใจความรู้สึกของคนที่พูดคำว่าทำกับข้าวแล้วไม่มีเวลาถ่ายคลิป เพราะอะไรรู้ไหม เวลาทำเราทำเลยจ๊บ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 กบเป็นคนทำเร็ว ทำนู่นทำนี่คิดเร็วว่าจะทำอะไร แล้วก็ไม่มีโอกาส ทุกครั้งเลยกบทำกับข้าวทุกวันเลยนะทุกคน เดี๋ยวก็ทำนู่นทำนี่ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปลงเลย เพราะว่าเวลาทำก็รีบทำ นี่ทุกคนผัดกะเพราเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ มื้อเช้าของเราน่ากินมาก ชอบ ผัดแบบเผ็ดๆ ทุกคนสบายดีนะคะ กบก็สบายดี ทำนู่นทำนี่ในทุกๆวันนะคะ ทุกคนตอนเช้า แล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาคุณอำนาจก็ชงกาแฟให้กิน ดื่มเสร็จบางวันก็เอาวัวไปผูก แล้วแต่บางวันทุกคน บางวันก็ไม่ได้เอาไป ถ้าไม่ไปก็ใส่บาตรให้พ่อตอนเช้า แล้วก็ใส่บาตรเสร็จทำนู่นทำนี่ก็ทำกับข้าว ตอนเช้าก็จะมีเมนูบางวันก็น้ำพริก ป่นปลาอะไรแบบนี้ทุกคน ต่างๆ ทำกับข้าวเสร็จตอนเช้า ถึงจะสามารถทำงานของตัวเองได้ กบก็จะตามทุกคนกับ YouTube ทุกวันแหละทุกคน แต่ว่าต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเสร็จให้มันจบ แล้วถึงจะสามารถทำงาน ทำงาน YouTube ได้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้กบเสมอทุกวันทุกคลิป ก็จะได้ยินเสียงนกตอนเช้า ไม่ต้องตอนเช้าหรอกทุกคน ก็จะมีเสียงนกทุกวันในบ้านของเรานะ เมื่อวานก็กินหมูกระทะ <laughs> วันก่อนก็กินเมี่ยงปลา แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป ไม่รู้ยุ่งอะไร ทุกวันเลยทุกคน ไม่รู้ยุ่งอะไร เข้าใจความรู้สึกของคนที่บอกเออ ยุ่งจนจะไม่ได้หยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิป เข้าใจความหมายแล้วทุกคน ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทางอเมริกาตอนนี้ก็หนาวเนาะ ก็รักษาสุขภาพทางบ้านเราก็อากาศช่วงนี้ก็ดีขึ้น อุ่นขึ้น ไม่หนาวเหมือนทุกๆวันเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มร้อน ตอนเช้ามีหมอก แต่สายๆก็คือร้อน <laughs> สายๆก็คือร้อน ตอนเช้ายังมีหมอกอยู่นะ ตอนที่กบเอาวัวไปผูกนะ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศมันกลับไปกลับมา เดี๋ยวไม่สบายนะ ตอนนี้คุณยายแล่มก็ไม่สบายค่ะ อากาศมัน มันมันหมุนไปหมุนมาทุกคน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวมีลม มาดูนี่อะไร
อย่าไปจับมันเด้อมันสิบ่ไข่บ่ตุ้ม
ไม่จับ แม่บอกว่าอย่าไปสัมผัส ถ้าไปสัมผัสมันจะไม่ไข่
มันไม่ไข่บ่ตุ้มบ่หยังเลยได้
นี่
ไหน
ทุกคนเห็นไข่ไก่ไหมเอ้ยไม่ใช่ไข่เป็ด
ไหน
นั่นมันแนมอยู่นั่น
เต็มเลย ทุกคนเต็มเลย
อ๋อที่ใหม่ใช่ไหม
ดูดิ
ฟักตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้หรอก
มันไม่ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห มีมากเยอะ เยอะเลย มีมาก แม่มีจากห้างนี่
เดียวนั่นแหละ
เอาที่แม่ที่แม่เพชรญี่ปุ่นมีบ่ ทุกคนดู เพียบเลย อันนี้ไข่เป็ดนะทุกคน
เออเอาลองมาทับทับเอาสองหอไหม
ไม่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 ต้องไปสัมแม่บอกว่าไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน เดี๋ยวมันไม่มาฟัก
เออแม่นั่งวอตรงนั้นโอ้โหโอ้โหครั้งแรกนะนี่โอ้โหเอียงวะนี่
เพียบเลย เออ เออ ไม่เคยเห็นมาก่อน
โอ้โห
เคยเห็นอยู่แต่ไม่ได้เห็นเยอะขนาดนี้เนาะ
หนึ่งสองสาม
โอเค
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่
แยกเลยนะแม่ตากของแม่เอง
สิบยี่สิบเอ็ด
แป้งก็เอาตะกร้าของแป้งแยกของไป
หนึ่ง
แม่ตากของแม่ก็ได้
สามสี่ห้าหก เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
เท่าไหร่ โอ้
ยี่สิบสอง
โห แม่
ทำไมเราไม่ค่อยติดเท่าไหร่นี่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสอง
ไข่นะการ
อ๋อ <laughs> แม่บอกว่ามันฟัก
ยี่สิบเอ็ด ฮะ
มันมาฟักไข่ด้วยกัน หลายตัวมั้งไม่รู้หรอก ผัดกัน คุณอำนาจทำอะไร โตเตไปโตเตมา นู่นไงเขาไปเอาไอ้ ไอ้เนี่ย เอาดินเข้ามาทุกคน จริงๆแล้วเนี่ย มันมีคลิปหนึ่งทุกคน มันมีอยู่คลิปหนึ่งมีคนคอมเมนต์กบว่า กบเหม็นเหรอ เหม็น เหม็นปุ๋ย เหม็นแบบอึ อึของวัวของควายหรือเปล่า กบบอกว่าไม่ใช่นะทุกคน ที่กบปิดจมูก เพราะว่ากบเป็นคนภูมิแพ้ ก็คือ แบบฝุ่นแบบอะไรเนี่ย ฝุ่นแบบมูล อ่า เนี่ย ฝุ่น วันนั้นที่กบกวาดตรงนั้นน่ะ ที่ตอก ตอกตะปูฝั่งนู้นใช่ไหม กบตอกตะปูฝั่งนู้น แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ ก็คาด คาด ปุ๋ยคอกนั่นแหละ อันนี้ก็คือปุ๋ยคอกก็คือมูลวัวมูลควายนั่นแหละ เขาเรียกปุ๋ยคอกใช่ไหม แล้วทีนี้มันเป็นฝุ่น มันเป็นฝุ่นแล้วกบก็คาดคาดเอาแบบอะไร มีแบบว่าคอมเมนต์หนึ่งบอกว่ากบเหม็นเหรอ กบไม่เหม็นนะ กบเกิดมา เกิดมาก็ลืมตาขึ้นมาบนโลกนี้ก็มีวัวมีควายแล้ว ก็คือคลุกคลีอยู่กับวัวกับควายเรื่อยๆ วัวควายเป็ดไก่เนี่ย อยู่กับขี้ ขี้ไก่ขี้เป็ดขี้วัวขี้ควาย ตั้งแต่เด็กจนโตนะ ทุกคนกบไม่เหม็นนะ แต่ว่าที่กบปิดจมูกเพราะว่าขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นจาก จากนี่แหละ เวลาเรากวาดกวาดเนี่ยมันจะมีฝุ่นทุกคน แล้วกบก็ไม่อยากจะกินยาแก้แพ้ทุกๆวัน แล้วทำไมถึงไม่ใส่แมสล่ะ วันนั้นน่ะไม่ได้ตั้งใจจะทำ พอดีคุณอำนาจบอกอ่ะเราลองคาดคาดดูสิ กบก็เลยทำ ก็สืบเนื่องมาไม่ได้เตรียมว่าจะมาทำ เพราะปกติคุณอำนาจกับแม่เขาทำอยู่แล้ว เขาจะไม่ให้กบทำเพราะว่ากบเป็นขี้ฝุ่น แต่วันนั้นคุณอำนาจเกิดพิเรนอะไรไม่รู้บอกให้กบทำก็เลยทำ แล้วก็กบก็เลยหยิบเสื้อคอเสื้อมาปิดจมูก เราคิดว่ากบแบบเหม็นไม่ใช่ค่ะ นี่ได้ดินมาคุณอำนาจก็จะเอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้น เพราะว่าบ้านมันต่ำทุกคนเห็นไหมพื้นมันตรงนู้นสูงแล้วก็ต่ำลงมา แบบนี้ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ นะคะ ทุกคน แล้วกบปลูกไปซื้อ อันนี้มาปลูกเพิ่ม เห็นไหมเดี๋ยวกบจะข้ามไป คือคอกวัวเนี่ยมันสามารถทะลุกันได้หมด ซื้อต้นมะนาวมาปลูกเพิ่ม แต่ว่าซื้อต้นมะนาวแถมลูกมาด้วย <laughs> ซื้อต้นมะนาวแถมลูกมาด้วยค่ะ ก็เลยแบบเออดีอ่ะ ซื้อมา ซื้อต้นแถมแถมลูก มะนาวแป้น อันนี้ต้นละเจ็ดสิบบาท อันนี้ต้นละเจ็ดสิบบาทได้ได้ลูกมาด้วยทุกคนซื้อตลาดนัด ซื้อตลาดนัดนะ ส่วนอันนี้ก็ ต้นมะกรูด นี่ อันนี้ต้นละมุด ฝั่งนู้นก็ต้นมะปราง ไม่รู้จะเกิดให้กบหรือเปล่านะ ต้องรอมั้ง ต้องรอ ส่วนมะนาวของกบนี่ กบก็ ก็มีเหมือนกัน กำลังออกลูก กำลังมีลูกเห็นไหม กำลังออกลูกออกดอก ก็เยอะอยู่นะ แต่เราต้องสังเกตดีๆ เพราะว่ามันใบมันบังเยอะ เราก็เลยไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ที่แน่ๆเห็นแล้ว มุมนี้ แหม นี่ กำลังออกดอกนะคะทุกคน นี่ กำลังออกดอกออกลูก แม่บอกว่าทุกปีต้นนี้จะดกมากเลย โอเคไปแล้ว พามาดู ในสวนแล้วก็ผัดหน่อไม้อร่อยมาก กินหมดเกลี้ยงเลย ผัดกะเพราหน่อไม้ใส่ตับไก่ โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย